สวัสดีนะครับสำหรับ นักเรียนชั้นป สอง นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการดูดซับของวัสดุนะครับ อ่าเพราะนั้นนะครับการดูดซับของวัสดุเนี่ยนะครับก็คือการที่วัสดุนั้นนะครับสามารถดูดซับน้ำได้นะครับซึ่งวัสดุมันก็จะมีอยู่หลายชนิดนะครับทั้งที่มีการดูดซับน้ำได้และไม่สามารถดูดซับน้ำได้นะครับ ที่ดูดซับน้ำได้ก็อย่างเช่นพวกฟองน้ำผ้าเช็ดตัวนะครับหรือที่ดูดซับน้ำไม่ได้ก็อย่างเช่นไม้กระดาษนะครับอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งเราสังเกตได้อย่างไรจากการดูดซับน้ำนะครับเราสามารถดูได้จากนะครับตัวอย่างนะครับอย่างเช่นครูยกตัวอย่างในใบงานนะครับในใบความรู้ก็คือผ้าและกระดาษนะครับถ้านักเรียนสังเกตนะครับ ถ้านักเรียนสังเกต เราจะเห็นว่านะครับ ผ้านะครับผ้า และกระดาษนะครับถ้าเรียนสังเกตดีๆนะครับ ที่บริเวณสีเข้มๆเนี่ยครับผ้าจะมีการดูดซับน้ำได้ดีกว่ากระดาษนะครับอ่าที่เราเห็นนะครับตรงนี้นะครับเพราะนั้นนะครับ การดูดซับเนี่ยได้จากอะไรบ้างได้จากการสังเกตด้วยตาเปล่านะครับ อ่าเราไปดูกันต่อนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับเรามาใช้ประโยชน์ได้อย่างไรบ้างนะครับเกี่ยวกับการดูดซับน้ำนะครับเช่นนะครับ ผ้าเช็ดตัวนะครับขณะที่เราอาบน้ำเสร็จเราต้องเช็ดตัวนะครับเพราะนั้นผ้าเหล่านี้สามารถที่จะดูดซับน้ำได้นะครับ เพราะนั้นทำจากผ้า นะครับ อ่าผ้าเช็ดตัวทำจากผ้าเพราะดูดซับน้ำได้มีสมบัติดูดซับน้ำได้นะครับใช้เช็ดตัวให้แห้งขนาดอาบน้ำได้นะครับ อ่า ส่วนที่ไม่สามารถดูดซับน้ำได้ก็อย่างเช่นเอาไปทำเป็นพวก หมวกอาบน้ำนะครับเพราะทำจากพลาสติกนะครับไม่ดูดซับน้ำนะครับ ป้องกันไม่ให้ผมเปียกนะครับเพราะว่าพลาสติกไม่ดูดซับน้ำอยู่แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับเรามาดูกันต่อ กระดาษทิชชู่นะครับกระดาษทิชชู่ กระดาษทิชชู่นะครับ อ่ากระดาษทิชชู่นะครับทำจากกระดาษ นะครับทำจากกระดาษ มีสมบัติดูดซับน้ำนะครับ ใช้เช็ดสิ่งของต่างๆให้แห้งได้นะครับเพราะนั้นเราจะเห็นว่าวัสดุที่ มี ประโยชน์ในการดูดซับน้ำก็ได้แก่พวกผ้ากระดาษนะครับแล้วก็พวกที่ไม่ดูดซับน้ำก็สามารถป้องกันน้ำได้อย่างเช่นพลาสติกนะครับอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเรามาเปรียบเทียบนะครับ การดูดซับน้ำของวัสดุนะครับ อ่าสังเกตนะครับครูมี อุปกรณ์อันแรกเลยนะครับครูเรียกว่าบิ๊กเกอร์นะครับอันเนี้ยบิ๊กเกอร์นะครับบิ๊กเกอร์ A กับบิ๊กเกอร์ B นะครับ เมื่อครูเอา ผ้านะครับเนี่ยสีน้ำเงินตรงนี้คือผ้า นะครับ ส่วน บิ๊กเกอร์ B นะครับตรงนี้คือกระดาษนะครับ อ่ากระดาษใส่ลงไปนะครับนักเรียนสังเกตเห็นระดับน้ำใช่ไหมครับระดับน้ำเนี่ยครับผ้าจะมีการดูดซับน้ำได้ดีกว่ากระดาษนะครับเพราะเราดูจากระดับน้ำตรงนี้นะครับดูจากระดับน้ำตรงนี้นะครับ เพราะนั้นนะครับผ้า เมื่อเปรียบเทียบกับกระดาษนะครับผ้าในวัสดุ A กับวัสดุ B ที่เป็นกระดาษนะครับผ้าสามารถดูดซับน้ำได้ดีกว่านะครับ อ่าเราไปดูกันต่อนะครับเมื่อเรามาเปรียบเทียบนะครับ อ่าเราจะสังเกตเห็นว่านะครับ วัสดุ A นะครับ ที่ครูบอกว่าเป็นผ้านะครับ เมื่อเราเทียบระดับน้ำนะครับสามารถดูดซับน้ำได้ไปเยอะกว่าเพราะดูจากระดับน้ำที่เหลือนะครับเพราะวัสดุ A มีระดับน้ำที่เหลือนะครับน้อยกว่าวัสดุ B นะครับเมื่อแช่ลงไปในบิ๊กเกอร์น้ำก็ยังเหลือเยอะอยู่นะครับอ่าเห็นไหมน้ำตรงนี้นะครับ A อ่าขอโทษนะครับเดี๋ยวครูอ่าหาปากกาแป๊บนึงอ่าวัสดุ A มีระดับน้ำที่ น้อยกว่านะครับเหลือน้อยกว่า เมื่อเอาไปแช่ในบิ๊กเกอร์วัสดุ B มีระดับน้ำที่เหลือมากกว่านะครับเมื่อเอาไปแช่ในบิ๊กเกอร์นะครับวัสดุ A จึงดูดน้ำได้มากกว่าวัสดุ B ดูดน้ำได้น้อยกว่านะครับ อ่าทีนี้นะครับครูมี คิว อาร์ Code นะครับ ซึ่งผู้ปกครองและนักเรียนเนี่ยนะครับสามารถเข้าไปสแกนนะครับ คิว อาร์ Code เพื่อศึกษาเพิ่มเติมได้เลยนะครับที่ตรงนี้นะครับสแกนเปิดไลน์เข้าไปนะครับแล้วคลิกตรงที่ช่องค้นหาที่มีรูปสแกนนะครับก็จะมีวิดีโออธิบายเพิ่มเติมนะครับเผื่อผู้ปกครองคนไหนที่ยังไม่เข้าใจนะครับหรือนักเรียนคนไหนที่ยังไม่เข้าใจนะครับสามารถที่จะ เข้าไปสแกน คิว อาร์ Code แล้วก็ ศึกษาเพิ่มเติมได้เลยนะครับทีนี้เรามาดูใบงานกันนะครับเรามาดูใบงานกัน ใบงานแรกนะครับใบงานแรกครูบอกว่า ให้นักเรียนกาเครื่องหมายถูกลงในตารางเช่น ถ้าไม้ดูดซับน้ำ ไม่ได้ให้ใส่เครื่องหมาย ถูกลงในช่องดูดซับน้ำไม่ได้ เพราะนั้นครูจะมีวัสดุมานะครับครูจะมีวัสดุมาในใบงานนี้นะครับมีฟองน้ำอ่าถ้ามันดูดซับน้ำได้นักเรียนก็กาลงไปเลยนะครับกาลงไปเลยที่ช่อง ดูดซับน้ำได้นะครับกาลงไปตรงนี้เลยกาถูกลงไปเลยนะครับอ่าอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อ่าต่อมานะครับเรามาดู ด้านล่างนะครับครูบอกว่า จงยกตัวอย่างวัสดุที่ดูดซับน้ำได้ในชีวิตประจำวันมาสามชนิดที่นักเรียนพบเจอนะครับอะไรบ้างในบ้านของเรานะครับที่สามารถดูดซับน้ำได้นะครับนักเรียนก็ยกตัวอย่างมาเลยนะครับสามอย่างนะครับแล้วอย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่ด้วยนะครับ อ่ะต่อมานะครับเราไปดูใบงานต่อมานะครับ อ่ะใบงานต่อมานี้นะครับ ให้นักเรียนวาดภาพระดับน้ำในภาชนะ นะครับก่อนและหลังจุ่มวัสดุทั้งสี่ชนิดโดยดูจากไหนนะครับโดยดูจาก ดูจากวิดีโอนะครับที่คุณครูได้ให้นักเรียนสแกน คิว อาร์ Code ไปนะครับอ่าเราก็ดูว่าภาพไฟล์ก่อนจุ่มระดับน้ำเป็นยังไงนะครับเราก็ เขียนวาดรูประดับน้ำมานะครับอ่าหลังจุ่มหลังจุ่มนะครับเป็นยังไงก็เขียนวาดรูประดับน้ำมานะครับแล้วระบายสีให้สวยงาม ระบายสีให้สวยงามนะครับอ่า และนักเรียนก็ ระบายสีเสร็จก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมว่าเขียนชื่อนะครับเขียนชื่อให้เรียบร้อยนะครับ เป็นอันว่า วิชาวิทยาศาสตร์นะครับของสัปดาห์นี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับนักเรียนไม่เข้าใจตรงไหนนะครับนักเรียนสามารถถามนะครับมาได้ในไลน์กลุ่มได้เลยนะครับสำหรับคุณครูก็ขอจบวิดีโอการสอนเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ